สวัสดีครับประสิทธิโชคการช่างสกลนครครับผม ก็วันนี้ก็มาแต่งครบเซตครับ รถเกี่ยว DC-70 Pro ครับตัวใหม่ ของคุณพ่อพรพิรมบ้าน โนนหนามแท่งตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ รถคันนี้ก็แต่งครบเซตเป็นชุดเกี่ยวคล่องครับผม ชุดเกี่ยวคล่องก็จะได้เกลียวดันคอสปริงนะฮะสายพันคู่ตู้เบาทศเตอร์ครับ อันนี้ก็ กำลังเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ ใส่เหล้านี่กวักครับ แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เซตนี้ก็อยู่ที่ 30,000 กว่าบาทครับ 34,500 นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม ที่เบอร์ 061-626-3232 เบอร์จรัสครับผม อยากแต่งรถเกี่ยวอยากได้อุปกรณ์การเกษตรอยากได้ตะแกรงซิ่งถังอุ้มสแตนเลส หรืออุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดโทรเข้ามาหาเรานะครับปรึกษาเราก็ได้นะครับ เสร็จจากนี้ก็อีกงานหนึ่งครับเราก็จะวิ่งไปที่อำเภอบึงโขงหลงนะฮะเป็น DC-93 แต่งครบเซตเหมือนกันครับผม แล้วก็ คอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับที่นี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะฮะอยู่ที่ บ้านโนนหนามแท่งนะฮะ อำเภอเซกานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็วิ่งมาสมทบกับอีกทีมหนึ่งอยู่ที่ บ้านโนนสวนปอนะครับตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับผม ก็รถคันนี้ก็เป็นรถ 93 ครับเป็นของกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ รถคุณพ่ออุ๊ดนะครับ แต่งครบเซตครับคันนี้ก็เกลียวดันคอสปริงใส่ประคู่ตัวเบาสดสเตอร์ตะแกรงเข้าสะอาดครับตะแกรงซิ่งนะฮะ ก็งานก็จะ เสร็จแล้วครับเหลือใส่คอสปริงแล้วก็ยกฝาตู้ แล้วก็ประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆเก็บรายละเอียดฮะแล้วก็ จะเทสดูนะครับ ครับท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยวก็สามารถสอบถามกันเข้ามานะครับผมที่เบอร์ 061-626-3232 นะครับ หรืออยากได้อุปกรณ์การเกษตรอยากได้ถังอุ้มสแตนเลสก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาสอบถามราคากันครับไม่แพงนะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ